แม่ แม่เปลี่ยนไป
ทำไมเหรอ
เมื่อก่อนตอนกินกุ้ง แม่จะเป็นคนแกะกุ้งให้หนูกับพ่อก่อน แต่วันนี้ไม่แกะให้เลย
ไหนๆก็จะหย่ากันแล้ว งั้นแกะให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน จ้ะ แม่จะแกะกุ้งให้หนูนะ
อัญญา แหวนแต่งงานของหนูล่ะ
แปลกจังเลยนะอัญญา แหวนวงโปรดเธอใส่มันทุกวันเลยไม่ใช่เหรอ ไปไหนก็ใส่ติดตัวตลอด แต่วันนี้กลับไม่ใส่มา
นั่นสิอัญญา หนูกับดลที ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม
ฉันกับโดลทียังไม่ได้หย่ากันอย่างเป็นทางการ ถ้าคุณย่ารู้เข้าต้องขัดขวางแน่ แล้วก็จะหย่ากันไม่ได้ เมื่อเช้าหนูรีบไปหน่อยนะคะ เลยลืมไว้ที่บ้าน
ฉันว่าแล้วเชียว เธอรักษาแหวนนั่นดีจะตาย2-3 วันก็เอาไปขัดทีนี่ ใส่มาตั้ง7 ปียังเหมือนใหม่อยู่เลย
หวงกว่าไข่ในหิน แหวนนั่นไม่มีทางหายแน่นอน
น่าเสียดายเธอรักดุลทีมากขนาดนั้น แต่สุดท้ายก็เป็นแค่รักข้างเดียว แหวนของดุลทีไม่รู้โยนทิ้งไปไหนมานานแล้ว
โดลทีแหวนแต่งงานไม่ควรทิ้งแบบนี้ ใช่ การแต่งงานที่ไม่มีหวังควรจบลงตั้งนานแล้ว หนูอิ่มแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
หนูก็อิ่มแล้ว แม่คะ หนูอยากให้แม่ช่วยอาบน้ำให้หนู
จ้ะ
กินข้าวกันอยู่ดีๆ ทำไมต้องพูดให้อัญญาเสียใจด้วย
แล้วหนูพูดอะไรผิดล่ะ ตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะเธอแอบวางยาดลทีจะยอมแต่งงานเหรอ ลองถามดลทีดูสิ ทำไมถึงไม่กลับห้องพร้อมพวกเขา ก็เพราะเขาไม่อยากอยู่กับเธอไงคะ ดลทีพี่เข้าใจนายนะ พี่เคยเจอพราวเหมือนกัน เธอสวยจริงๆ แถมยังได้ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยระดับโลก แค่ภูมิหลังของเธออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าอัญญาละกันนะ แต่นายก็ไม่สนอยู่ดีแหละ
ผมอยากได้ผู้หญิงแบบไหนผมรู้ดี
นี่พี่พูดถึงพราวไม่กี่คำจะโมโหทำไมฮะ
แม้แต่คนรอบข้างก็ว่าอะไรพราวไม่ได้ โดลที นายนี่ห่วงใยพราวสุดใจจริงๆ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับพราว
เอ๊ะนี่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับพราวค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้ปกป้องอัญญาเหรอ
ยังไงอัญญาก็เป็นภรรยาที่เขาแต่งงานด้วย ต่อให้ไม่ชอบเธอแค่ไหน แต่ด่าอัญญาต่อหน้าเขา มันก็เหมือนตบหน้าเขานั่นแหละ
ทำไมไม่ใส่แหวนแต่งงาน
เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าช่วงนี้เธอกำลังงอนอะไร แต่ควรหยุดได้แล้ว เอกสารสมัครเรียนของแก้มเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ไปส่งลูกที่โรงเรียนด้วย
เข้าใจแล้ว
จริงสิ ย่าบอกว่า อยากมีเหลนอีกคน
อะไรนะ นี่มันกลิ่นน้ำหอมของพราวนี่
ช่วงนี้เธอเย็นชามาก เดือนก่อนรอบเดือนมาหรือยัง
อะไรนะ
ฮอร์โมนไม่สมดุลอาจทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ อยู่ดีๆเธอก็มาหาฉัน แล้วก็กลับมาโดยไม่ลา ไม่โทรหาแก้มก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้เธอล้ำเส้นเกินไป ถ้ารู้สึกไม่สบายก็ไปโรงพยาบาล อย่าให้คุณย่าเป็นห่วงล่ะ
ฉันสบายดีโดลที แต่ว่าฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราในตอนนี้ไม่เหมาะจะทำเรื่องแบบนั้น
ระหว่างเราเป็นความสัมพันธ์อะไรล่ะ
ในซองเอกสารที่ฉันให้ไปมันชัดเจนมาก ถ้าประธานโดลทียังไม่เข้าใจก็ไปเปิดดูอีกทีเถอะ
ฮัลโหล
พี่โดลทีห้องฉันไฟดับเฉยเลย ฉันกลัวมาก มาหาฉันหน่อยได้ไหม
ได้ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ก่อนหน้านี้เธอจะขัดขวางฉันทุกครั้ง แต่คราวนี้กลับนิ่งเฉย อัญญา เธอเล่นอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
เมื่อก่อนฉันรั้งนายเอาไว้ แต่ว่านับจากนี้จะไม่ทำอีกแล้ว ดลที แค่ผ่านพรุ่งนี้ไป เราก็จะจบกันจริง
คุณอัญญาใช่ไหมคะ ฉันคือคนที่ผู้ช่วยคิมให้มารับช่วงงานค่ะ
เรียกว่าอัญญาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆบริษัทนะ ตรงนี้คือโซนสำนักงาน
ดูสิ แฟนของประธานสวยมาก เขาว่ากันว่าเธอเป็นคุณหนูจากตระกูลใหญ่ด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เธอไม่ใช่แค่คุณหนูตระกูลใหญ่แต่ยังเป็นอัจฉริยะด้านอัลกอริทึมด้วย
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประธานไม่เคยมีข่าวเสียหาย เพราะเขามีแฟนสาวเก่งขนาดนี้นี่เอง
เลขาอัญญาทำไมไม่หลีกทางให้คุณพราวล่ะ ถ้าเดินชนเธอเข้าจะทำยังไง
ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเธอใช้วิธีไหนเกลี้ยกล่อมคุณย่าจนได้มาทำงานที่นี่ แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลย ฉันจะทำตามหน้าที่ จะไม่ให้สิทธิพิเศษใดๆกับเธอทั้งนั้น
โดลทีวางใจเถอะ ฉันเองก็ไม่ต้องการแบบนั้น
นอกจากคิมหัน ห้ามให้ใครในบริษัทรู้ว่าเธอเป็นภรรยาฉัน และห้ามเข้าห้องทำงานของฉันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นออกจากบริษัททันที
อืม ได้สิ ที่แท้ เวลาที่เขาทำงาน เขาชอบดื่มกาแฟ ผู้ช่วยคิม เป็นยังไงบ้าง
ประธานชอบมาก บอกว่าจากนี้ไปให้ชงรสชาตินี้
ดีจังเลย
นี่
เมื่อกี้ไม่ระวังก็เลยโดนน้ำร้อนลวกนะ แต่งงานมา7 ปี ฉันปิดเรื่องแต่งงานมาเสมอ ทั้งเป็นภรรยา ทั้งเป็นเลขาให้กับนาย แต่นายไม่เคยเปิดตัวฉันเลย ตอนนี้นายกลับพาพราวเข้าบริษัทอย่างเปิดเผย
พี่ดุลที วันนี้บ้านฉันไฟดับ ฉันมานั่งเล่นที่บริษัทพี่ พี่อัญญาเธอจะไม่เข้าใจผิดใช่ไหม
บริษัทก็มีกฎของบริษัท เรื่องของฉันเลขาไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
วางใจเถอะ อีกไม่นาน ฉันก็ไม่ใช่เลขานายแล้ว
ผู้ช่วยคิม พี่ดุลทีบอกให้อัญญาเอากาแฟ2 แก้วไปให้ในห้องทำงาน
อะไรนะ
อัญญา ผู้ชายที่ยอดเยี่ยมอย่างดลที มีแค่คนอย่างฉันเท่านั้นที่เหมาะจะยืนเคียงข้างเขา
คุณนาย เลขาอัญญา ประธานโดลทีให้คุณเอากาแฟ2 แก้วไปให้ที่ห้องทำงาน
5 ปีนี้เขาพยายามเลี่ยงการใกล้ชิดกับฉัน เขาไม่เคยให้ฉันเอากาแฟไปให้ที่ห้องทำงาน ตอนนี้พอพราวมา เขากลับให้ฉันเอากาแฟไปให้ นี่เขาตั้งใจจะทำให้ฉันอับอายใช่หรือเปล่า
เลขาอัญญา ผมเห็นใจคุณนะ แต่คุณก็รู้ดี ประธานโดลทีพูดคำไหนคำนั้น ทางที่ดี คุณอย่าขัดคำสั่งเขาดีกว่า
ช่างมันเถอะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง ไม่เห็นต้องเสียใจเลย ยังไงวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว กาแฟแก้วนี้ถือเป็นงานสุดท้ายของฉันก็แล้วกัน
ใครอนุญาตให้เธอเข้ามา
พอแล้วพี่อัญญา ฉันรู้ที่ฉันมาที่นี่มันทำให้พี่ไม่พอใจ แต่การที่พี่มาจับผิดแบบนี้ มันน่าเบื่อจริงๆ อีกอย่างนะ ในบริษัทแบบนี้การที่พี่มาคอยหึงหวงเราตลอดมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เธอกอดสามีฉัน แต่กลับมาว่าฉันทำเกินไปเนี่ยนะ
แล้วไงล่ะ เดี๋ยวจะมากกว่านี้อีก พี่อัญญา ฉันแค่อยากอธิบายให้พี่ฟัง ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้
อัญญา หยุดนะ
พี่ดุลที ฉันเจ็บมากเลย
ขอโทษซะ
ฉันไม่ผิด
ขอโทษ
โดลที ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดจังหวะพวกนาย แต่ว่าตอนนี้ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
ฉันเคยคิดว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอจะเปลี่ยนแต่เธอยังใช้วิธีเดิม เหมือน7 ปีก่อน
ได้ ฉันเข้าใจแล้ว มองให้ชัดๆแบบนี้ถึงเรียกว่าตบ โดลที ฉันขอคืนคำพูดนั้นให้นาย7 ปีแล้วฉันคิดว่าหัวใจที่ทำจากหิน คงจะเริ่มอ่อนไหวบ้าง แต่ไม่คิดเลย ว่านายมันไม่มีหัวใจ
พอแล้ว ออกไป ถ้ามีครั้งหน้าอีก ไล่ออกจากบริษัททันที
ไม่มีครั้งหน้าอีกแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะอยู่ ตอนแรกฉันคิดว่าจะจากไปได้ด้วยดี ขอบคุณนายมากที่ช่วยจบความเจ็บปวดนี้ โดลที จากนี้ไป อย่าได้เจอกันอีกเลย
ไปโรงพยาบาลไหม
พี่ดลที ฉันไม่เป็นไร แต่พี่อัญญาคิดว่าถูกพี่ไล่ออก ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอไปไหนแล้ว ฉันคิดว่าพี่ไปพาเธอกลับมาเถอะ
ไม่ต้องห่วง จะกลับมาเองได้
พี่ดลที พี่ดูนั่น
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม